มีทั้งเนื้อโมจิ เนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ matte นะคะ สกรีนสีแบบนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบเนี้ยฝาแบบนี้นะคะ สีนี้สวยมากนะคะ ก็เลยซื้อสีนี้มา เดี๋ยวมาลองกันว่าสีเป็นยังไงบ้าง การปกปิดเป็นยังไงบ้างนะคะ จากผิวที่มีรอยสิวต่างๆนะคะ ออกใหม่นะคะ อยากลองมากๆนะว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่องลิกานะ วันนี้จะมาแกะลองของที่ลิกซื้อมานะคะ แล้วก็จะมีของที่ทางแบรนด์ส่งมาด้วยนะคะ ถือว่าได้มาลองมาพร้อมกันหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ มาดูที่ลิกซื้อมาก่อนนะคะ ลิกซื้อมาจากร้านวัตสันนะ เป็นบลัชออนของ 4u2 นะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะ on หลังจากที่เขาออกมานานแล้วทุกคน มีทั้งเนื้อโมจิ เนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ matte นะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ซื้อมานะคะ จะเป็นของ sasi นะคะ ที่เขาทำร่วมกับ BT21 นะคะ เป็นคอลเลคชันนี้เลย น่ารักมากๆนะคะ จะมีแป้งโปร่งแสงนะคะ อันนี้เลยนะ แล้วก็จะมีลิป สีนี้สวยมากนะคะ ก็เลยซื้อสีนี้มานะคะ แล้วก็จะมีเป็น eye shadow stick นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นอันที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ ที่อยากลองรองพื้นรุ่นนี้พอดี เป็นรองพื้นของ Supershades นะคะ เป็นรุ่น Super Glow นะคะ นี่สีเขียวแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลองกันว่าสีเป็นยังไงบ้าง อีกอันนึงเนี่ยนี่ทางแบรนด์ส่งมานะคะ เป็น Skinny Liner ของ Meilinda นะ มีทั้งหมด 6 สีเลย ออกใหม่นะคะ อยากลองมากๆนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าส่วนตัวชอบผลิตภัณฑ์ของเมลินดาหลายชิ้นมากๆ ซึ่งรีว่าเขาทำสินค้าออกมาดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย โอเค ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ลิกผิวผสมนะ จะมีความมันในส่วน T-zone ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผิวตอนนี้ก็คือจะมีเรื่องของรอยสิวนะคะนี่เป็นรอยข้างแก้มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตั้งครรภ์ก็จะแบบเป็นสิวง่ายนะคะ พอเป็นสิวแล้วมันก็จะมีทิ้งรอยสิวไว้ด้วยนะ ส่วนหน้าแก้มเนี่ยรูขุมขนก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ จะประมาณนี้เลย มาดูรองพื้นก่อนเลยนะ รองพื้นวันนี้จะเป็นของ Supershades นะคะ รุ่นนี้เลยนะ ชื่อรุ่นว่า Supershades Super Glow Foundation นะคะ สีที่ได้มาเนี่ยคือเบอร์ 04 แทน อันนี้นะคะ เป็นสีเข้มสุดของรุ่นนี้นะ ที่เคยใช้เป็นรุ่นขวดสีม่วงนะคะ เป็นรุ่นเนื้อ matte อันนั้นก็จะแบบมีความคุมมันได้นานนะ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ด้านข้างก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะ ขออ่านคำเคลมนิดนึงนะ รุ่นนี้เขาบอกว่าเขาเป็นรองพื้น Super Glow นะคะ คือเนื้อบางเบา ดุจอากาศนะคะ ให้ผิวเนี่ยเปล่งประกายดูสุขภาพดี เผยผิวที่ฉ่ำน้ำดูเป็นธรรมชาติ ทั้งช่วยปรับสีผิวเนี่ยให้สม่ำเสมอกัน ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น ผิวเนี่ยดูมีความอ่อนเยาว์เปล่งประกายนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเคลมไว้ก็คือเหมือนเป็นรองพื้นที่ทาแล้วผิวดูสวยดูฉ่ำน้ำประมาณนั้นเลย เขาให้มาพร้อมกับพัฟอันนี้นะคะ เป็นพัฟ cushion นะคะ อันนี้ก็บอกว่าเนื้อฟองน้ำมีความหนาแน่นแล้วก็สัมผัสนุ่มนะคะ มาดูสีรองพื้นก่อนเลยนะคะลุ้นมากว่าสีจะเป็นยังไง แพ็กเกจแบบนี้นะคะ แพ็กเกจน่ารักมากใช้ง่ายนะคะ เวลาใช้เราก็หมุนอย่างเงี้ยค่ะ หมุนด้านล่างนะ อย่างนี้ ตรงนี้จะขึ้นมาเราก็กดเนื้อรองพื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีรองพื้นเป็นยังไงบ้าง นี่อุ้ยสีดีมากเลยออกโทนเหลืองด้วยนะ ส่วนตัวลิชอบรองพื้นที่ออกไปทางโทนเหลืองนะเพราะว่าผิวเราจะออกไปทางโทนเหลืองซะมากกว่านะคะ มาดูเนื้อกันก่อน เนื้อมีความเข้มข้นนะแต่ว่าก็เกลี่ยได้ง่ายนะคะแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันมีความชุ่มชื้นแบบชุ่มชื้นจัดเต็มอะ ถ้าใครที่ผิวแห้งอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าใช้ในช่วงอากาศที่เย็นๆหนาวๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบเลยอะเนื้อมันแบบดีมากๆนะมีความฉ่ำดีเห็นไหมคะมันจะมีความแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยดูแบบผิวอิ่มน้ำนะแล้วก็ตัวรองพื้นของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะเป็นกลิ่นที่โอเคนะไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ฉุนโดดอะไรโอเคเราจะมาใช้คู่กับพับของเขากันนะคะ นี่เป็นพับ cushion แบบนี้อุ้ยทรงน่ารักมากอะ่ะ เป็นอย่างนี้นะคะนี่ให้ดูใกล้ๆก่อนนี่ จะมีว่าเป็นมุมตรงนี้นะคะเอาไว้ให้แบบเข้าซอกเข้ามุมอะไรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พับมีความแบบนุ่มๆเลยอะเนี่ยมีความแบบนุ่มฟูดีเลยอันนี้เขามีบอกวิธีใช้ด้วยนะคะว่าให้ warm รองพื้นที่ชอบอะลงบนหลังมือก่อนหรือว่าบนถาดผสมรองพื้นนะคะแล้วก็ให้ปาดเนื้อรองพื้นอะบนผิวหน้าไม่แนะนำให้แต้มเป็นจุดๆนะคะคือให้แบบ ปาดเนื้อรองพื้นบนผิวไปเลยนะคะแล้วก็ใช้พับอันนี้ในการตบเบาๆทั่วหน้าจะทาให้ดูก่อน ครึ่งหนึ่งนะคะให้ดูเลยว่าการปกปิดเป็นยังไงบ้างนะคะจากผิวที่มีรอยสิวต่างๆนะคะเนื้อเข้มข้นดีมากแล้วก็ชุ่มชื้นดีเลยก็ใช้วิธีการตบๆนะคะ พับของเขาอะนุ่มมากแล้วก็ ริรู้สึกว่าเขาช่วย blend ตัวเนื้อรองพื้นอะ ให้มันดูแนบกับผิวได้แบบบางเบามากๆเลยทุกคนเนี่ยเห็นปะมันดูเป็นผิวมากขึ้นนะคือถ้าเราใช้แบบมือในการลงมันก็อาจจะได้การปกปิดที่ดูแน่นกว่านี้นะตอนนี้ลองใช้พับของเขาก่อนแล้วก็ช่วงนี้ที่ลิกถ่ายอยู่นะคะอากาศที่บ้านลิกเนี่ยก็คือมีความแบบเริ่มเย็นๆแล้วนะคะประมาณ23องศานะอ่ะอันนี้คือลงไป layer หนึ่งนะคะแบบใช้พับอันนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะได้เป็นงานผิวนะเป็นดูแบบเป็นผิวฉ่ำน้ำอ่ะเทียบฝั่งนี้นะรู้สึกว่าผิวฝั่งนี้ดูมีความแบบมีความ glow กว่านะคะเห็นไหมคะ แต่การปกปิดเนี่ยก็จะปกปิดในระดับหนึ่งนะคือไม่ได้แบบปกปิดแบบแน่นนะปกปิดแบบ light to medium อะทุกคนคือมันยังมีเห็นรอยต่างๆอยู่นะคะเดี๋ยวจะลองบิวเพิ่มดูนะคะว่าเป็นยังไงนี่จะลองใช้มือให้ดูแล้วกันเนาะเพราะรู้สึกว่าถ้าใช้มือน่าจะได้การปกปิดที่ดู แบบแน่นกว่าของจริงผิวสวยมากคือมันเป็นเนื้อที่มีความแบบโชว์ความเป็นผิวของเราอะแล้วก็เนี่ยให้การปกปิดด้วยนะคะ สีโอเคนะคะสีรอดนะผิวลิกใช้ได้ค่ะหน้าไม่ลอยไม่เทา ลงรองพื้นเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าผิวดูมีความเรียบเนียนนะ แล้วก็ปกปิดรอยดำรอยสิวของลิกได้นะคะ คืออาจจะมีเห็นอยู่บ้างนะ จางๆนะคะ แต่ว่ามันก็ปกปิดได้แบบค่อนข้างโอเคเลยทุกคน แล้วก็ยังคงความเป็นผิวของเราอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าดูเป็นการลงรองพื้นแบบว่าหลาย layer หลายชั้นดูหนาๆอะไรอย่างงี้นะคะ ทั้งที่ลิกอะลงรองพื้นไปประมาณ 2-3 รอบนะทุกคน คือบิวเพิ่มไป ความสบายผิวเนี่ย เนื้อรองพื้นสบายผิวนะ ไม่รู้สึกว่ามันแบบหนักหน้านะคะ แต่ว่ามันจะมีความหนึบของรองพื้นนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ เนี่ยเวลาทับแท็บไปปะมันจะมีความหนึบนิดนึง เนื่องจากว่าเนื้อรองพื้นรุ่นนี้มันจะมีความ glow แล้วก็ความชุ่มชื้น เรามาที่อันต่อไปเลยนะคะ จะเป็นแป้งเซตผิวนะคะ ของ sasi นะ อันนี้จะเป็นแป้ง translucent นะคะ อันนี้เลย อันนี้เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะ เนื้อละเอียดแล้วก็ใช้เซตรองพื้นหรือว่า cushion นะคะ แล้วก็ยังช่วยเบลอรูขุมขนให้หน้าเนียนนะคะ แล้วก็คุมมันนาน 12 ชั่วโมงนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนี่ อันนี้มาในปริมาณ 50 กรัม กลิ่นเหมือนดอกไม้เลยอะ วิหอมมากนะ อ่ะ เรามาดูแป้งกันก่อนนะคะ จะเป็นออกสีแบบโทนแบบ นูดส้มนะทุกคนเนี่ย ออกแบบส้มๆหน่อยอะ สีแบบเนี้ย เดี๋ยวลิจะให้ดูความเนียนของเนื้อแป้งเขาก่อน นี่ พอ blend แล้วก็จะประมาณนี้ พอ blend ไปแล้วก็จะดูแบบทำให้ผิวดูมีความเนียนขึ้นอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่ารองพื้นรุ่นนี้เขาไม่ได้เคลมในเรื่องของการคุมมันนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของแบบผิวชุ่มชื้นดูฉ่ำน้ำสุขภาพดีนะคะ ลิก็เลยอยากลองใช้แป้งอันเนี้ยเข้ามาแบบเสริมนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องการคุมมันนะ คุมมันนานเรามาดูกันว่าจะทำให้ผิวของเราในระหว่างวันเนี่ยมีความมันประมาณไหนพอผ่านไปหลายชั่วโมงนะคะ ก็เลยเลือกมาใช้คู่กัน มาเรามา ลองลงก่อนครึ่งหน้า ใช้มือแล้วกันนะ หรือว่าใครมีแปรงก็ใช้แปรงก็ได้นะคะลิลองใช้มือเลย เพราะว่ามันก็ง่ายๆดี ตบๆไปนะ โอ้ เนียน พอลงแป้งไปอ่ะ ก็คือผิวจะดูมีความ matte ขึ้นเลย ถ้าเทียบกับฝั่งนี้ที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียว ตัวแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ พอทาบนผิวแล้วก็ไม่ได้ทำให้สีรองพื้นของเราเนี่ยดูผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะ แต่ว่าจะได้ finish ผิวที่ดูมีความ matte ขึ้นนะคะ เนี่ยผิว matte ขึ้นทันทีเลย แล้วก็เรื่องการเบลอรูขุมขนเนี่ยก็ถือว่าช่วยเบลอรูขุมขนได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเทียบกับผิวฝั่งเนี้ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ใช้แป้งอะฝั่งเนี้ยรูขุมขนมาดูมีความแบบดูเนียนกว่านะ มันดูแบบเบลอๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวลิจะใช้แปรงดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นแปรงของซุปเปอร์มัมนะคะ ถ้าเกิดใช้แปรงนะคะ มันก็จะ ดูเบาลงนะ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เทียบให้ดูเลยนะคะ ฝั่งนี้ใช้มือลงแป้งฝุ่นนะคะ ตบๆไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ใช้แปรงนะคะ ฝั่งนี้ใช้แปรงเนี่ยจะดูเห็นความวาวของเนื้อรองพื้นอยู่นะคะ เห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ก็จะดูมีความ matte กว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะลิกลองให้ดู2แบบเลย เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ก็ไป contour กรอบหน้านะคะ ไล่ดั้งแล้วก็เขียนคิ้วมานะคะ เดี๋ยวจะมาลองบลัชออนเลยนะคะ บลัชออนของ 4u2 นะคะ ซึ่งลิกซื้อเนื้อ matte มา3สีเลยทุกคน เพราะว่าเนื้อ matte เลือกยากมากสีสวยหลายสีเลย ก็เลยซื้อมา3สีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อโมจิเนี่ยซื้อมาสีหนึ่งนะคะ แล้วก็เนื้อ shimmer ซื้อมาสีหนึ่ง เขาจะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นของเขาข้างหน้า แล้วก็จะมีชื่อสีแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลสินค้าแบบนี้นะคะ ตลับจะเป็นแบบนี้นะ ตลับกลมๆ ตลับน่ารักมาก แล้วก็ด้านหลังก็จะมีชื่อสีบอกไว้ ซึ่งชื่อสีเด่นมากนะคะ ชอบมากเลย นี่เบอร์02จะเป็นสีประมาณนี้ ให้ดูเนื้อกัน เป็นเนื้อแบบมีความแบบนุ่มๆอ่ะทุกคนเนี่ย เวลาเราจับไปมันจะนุ่มๆ คือที่เห็นสีอย่างเงี้ยดูแบบเฮ้ยมันจะเข้มไปไหมนะ แต่ว่าพอเราแบบมาปัดบนผิวอ่ะ มันจะให้ความประกาย shimmer ที่แบบวาวๆแบบกำลังดี สีสวยมาก นี่ นะเดี๋ยวลิกว่าจะเอาสีเนี้ยมาแต่งเปลือกตานะคะ มาใช้กับเปลือกตา ต่อมาเป็นเนื้อ shimmer นะคะลิกซื้อเบอร์07มานะคะ ด้านหลังแบบนี้ เรามาดูสีกันก่อน สีชัดๆออกโทนส้มนะคะ เนื้อ shimmer ก็จะมีความ matte ทุกคน แต่ว่าจะให้ประกาย shimmer นะคะ ถ้าดูกับผิวลิกเนี่ยจะเห็นว่า เอ้ย มันดูไม่ค่อยชัดมากนะ เดี๋ยวให้ดู ตอน swatch ตรงนี้ เป็นสีที่ออกไปทางแบบว่านูดส้มนะ เป็นส้มที่แบบน่ารักมากเลย ดูสุขภาพดี ต่อมาเป็นเนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte ซื้อมา3สีเลย ก็จะมีเบอร์ 02 03 แล้วก็ 09 นะคะ คือเนื้อ matte เนี่ยสวยหลายสีมากๆ เลือกไม่ถูกก็เลยเลือกมาเลย 3 อันนะคะ ให้ดูสกรีนแพ็กเกจด้านหน้าเขาก่อนนะคะ เขาจะสกรีนสีเหมือนกันนะ เนื้อโมจิก็จะเป็นอย่างเงี้ย สกรีนสีแบบนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบเนี้ย ฝาแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อ shimmer เนี่ย ด้านหน้าก็สกรีนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวฝาก็จะเป็นแบบนี้ใสๆ ส่วนตัวเนื้อ matte เนี่ยก็จะสกรีนเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นตัวเนื้อบลัชออนข้างในเหมือนกัน มาเรามาดูเบอร์ 02 ก่อน เบอร์ 02 สีประมาณนี้ค่ะ ชื่อสีว่า Pink Lemonade นะคะ 02 นะสีน่ารักมาก มันดูเป็นสีชมพูแบบที่ดูหวานๆดี แล้วก็คิดว่าผิวตัวเองอะใช้ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองปัดสีชมพูก็เข้านะคะ ต่อมานะคะ เบอร์ 03 Sandy Monday แล้วก็จากที่สวอตมาเนี่ย เนื้อบลัชออนของเขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นฝุ่นผงเท่าไหร่นะ ถือว่ามีการแบบอัดเนื้อบลัชออนมามีความแน่นดีนะคะ เบอร์ 03 ก็สวย มันจะเป็นโทนแบบชมพูที่ดูก่ำๆหน่อยทุกคน ต่อมาคือเบอร์ 09 นะคะ เนื้อ matte นะ อันนี้จะเป็นสีแบบโทนแบบสีแดงแอปเปิลนะ นี่ สีนี้ก็น่ารัก ใครชอบแบบปัดแก้มที่ดูผิวมีเลือดฝาดนะคะ แบบแก้มแบบอมแดงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มใช้บนหน้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เนื้อโมจิมาแต่งเปลือกตาละกัน เพราะว่ามันจะมีความแบบเหลือบๆเงาสวยดีนะคะ ก็คือสีนี้นะ นี่ เนื้อโมจินะคะ สีเบอร์ 02 ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวลิจะใช้เป็นเนื้อ shimmer นะคะ เบอร์ 07 นะคะ เอามาผสมกันบริเวณเปลือกตานิดนึง เนื้อ shimmer ก็สีมีความชัดดีนะ ขนาดว่าใช้แบบแรงก็มีความชัดดีนะทุกคน นี่คือเบอร์ S07 ของเนื้อ shimmer ค่ะ ลงเปลือกตา เนื้อดีเลยอะลิกว่าเนื้อเขาเกลี่ยง่าย blend ง่ายดี แล้วก็ต่อมาเราจะมาที่แก้มกัน ขอเลือกทาสีแก้มเบอร์ 03 นะคะ เป็นเนื้อ matte นะ นี่ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่แบบซื้อมาแล้วกลัวเฮ้ยมันจะแบบเข้มเกินไปลิกว่ารุ่นนี้ใช้ได้นะ อันนี้คือเบอร์ 03 นะคะ แล้วก็ลิขอ top ด้วยเบอร์ 09 นิดนึงนะ สีแบบแอปเปิลนะคะ ปัดแบบให้ออกแบบแดงๆนิดนึงอะไรอย่างงี้มีความแบบดูผิวแอปเปิลอะไรอย่างงี้นะ นี่นะคะ ในส่วนของแก้มนะคะ เราใช้เป็นเนื้อ matte 2สีเลยก็คือเบอร์ 03 กับ 09 นะคะ ผสมกันปัด 03 ก่อนแล้วก็ปัด 09 ทับด้านบนนิดนึง ได้เป็นสีประมาณนี้นะคะ มาในส่วนของตากันอีกรอบนะคะ จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์ของ meilinda รุ่น Skinny Liner นะ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นรุ่นที่หัวเล็ก 1.5 มิลลิเมตรนะคะ เส้นเรียวบางรุ่นนี้เลยนะ มีทั้งหมด 6 สีนะคะ เดี๋ยวจะ swatch สีให้ดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้าง และนี่คือทั้ง 6 เฉดสีนะคะ นี่คือเบอร์ 01 02 03 04 05 06 นะ ส่วนตัวที่ชอบเบอร์ 05 นะคะ สีนี้นะ ก็เดี๋ยวนี้จะเขียนตาโดยใช้เบอร์ 05 นะคะ จะเป็นสีออกน้ำตาลแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ มีความแบบเหมือนสีไม้อะทุกคน สวยดีนะ เส้นมันก็จะไม่ได้คมมากทุกคนว่าเนื้อเขาจะมีความแบบเป็นเนื้อแบบมีความนุ่มๆอ่ะ แล้วเวลาเราทาแบบ blend อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเส้นที่แบบดูแบบฟุ้งๆหน่อยนะ ไม่ได้คมมาก ก็เดี๋ยวไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ก็ไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะลองอันนี้ต่อเลยนะ เป็น Eyeshadow Stick ของ sasi นะ ซื้อเบอร์ 02 มานะคะ ชื่อสีว่า Baby Salmon นะ อันนี้เขาบอกว่าให้ตาวิ้งเป็นประกายนะคะ พกพาง่ายเป็นอายแชโดว์แบบเนื้อครีมเนี่ยมันจะมีความแบบเป็น shimmer มุกโปร่งแสง มีความเล่นแสงสวยแล้วก็สีชัดติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อมีความนุ่มนะ อันนี้จะมาในปริมาณ 0.2 กรัมนะคะ นี่ค่ะ พอแกะมาแล้วก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะ ฝาชมพูนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นลายคุกกี้ นี่ ก็เวลาใช้ก็คือหมุนแบบนี้นะคะ หมุนขึ้นหมุนลง หมุนง่ายเลยนะ ไม่ฝืดไม่อะไรเลยนะอ่ะ เรามาดูสีกันค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เนี่ย สีสวยมาก นี่เลือกเป็นสีนี้มา เพราะว่ารู้สึกว่าเข้ากับผิวตัวเองนะคะ แล้วก็น่าได้ใช้บ่อยๆ เนื้อมีความนุ่มดีเลยนะคะ เวลาใช้แล้วก็สีชัดนะ เห็นชัดเลยอะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สีสวยชอบ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ นี้จะเป็นลิปนะคะ ของ sasi นะ จะเป็นรุ่น Glassy Tint นะ รุ่นนี้เลย ก็คือจะแบบเป็น tint ที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ มีความแบบปากดูฉ่ำๆหน่อยนะ ลิกเลือกเป็นสีนี้มาคือเบอร์ 03 ไม่ค่อยมีกลิ่นของความหอมอะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เหม็นนะ เหมือนเป็นกลิ่นของตัวลิปเลยอะนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้ค่ะ ทรงแบบนี้ นี่เป็นสีแบบนี้ จะมีความแบบออกโทนน้ำตาลแดงๆอะทุกคนเนี่ย อันนี้พื้นสีปากของลิกนะคะ ก็จะมีความคล้ำบริเวณขอบปากเห็นไหมคะ บริเวณขอบเนาะ เรามาดูกันว่ามันจะกลบปากคล้ำได้ประมาณไหนนะ นี่ สีน่ารักมากเลย ก็จะให้ความวาวเหมือนทากลอสเลย แต่ว่าเนื้อไม่หนึบเลยค่ะ เนื้อมีความบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อลิปเนี่ยกลบพื้นสีปากคล้ำๆของลิกได้ค่อนข้างมิดเลยนะ โอเคค่ะ ก็ลุคในวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นของที่ลิกอยากจะลองใช้นะ เป็นของที่ลิกซื้อมา แล้วก็ของที่ทางแบรนด์ส่งมาเลยอยากเอามาลองในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะคะ ในแต่ละส่วนนะคะ ว่าเอ้ยแต่ละอันเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มทดสอบตอนเวลานี้นะคะ บ่ายโมงสามสิบเอ็ด นะ แล้วก็อากาศวันนี้ก็ 25 องศานะคะ นี่คืออากาศในบ้านนะ ข้างนอกอาจจะมีความร้อนกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในระหว่างวันนะคะ มาดูกันว่าพอผ่านไปอีกหลายชั่วโมงแล้วผิวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าดื่มน้ำก็เลอะติดแก้วแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังเห็นสีลิปชัดเจนนะ เมื่อกี้ออกไปส่งของไปตลาดแล้วก็ไปกินข้าวมานะคะ ก็จะเห็นนะว่าลิปเนี่ยหลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีใส่หน้ากากนะ ก็จะมีส่วนที่หลุดไปด้วยนะคะ ตรงจมูกนะ จมูกเริ่มจะมีความมันๆนิดนึง นิดหน่อย หน้าผากก็นิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นก็ยังมีความชัดเจนนะ สีตาอะไรชัดเจนนะ ตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบสี่ ก็ผ่านมา2ชั่วโมง เดี๋ยวลิจะเติมลิปรอบที่2นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เติมลิปรอบที่2นะ
ตอนนี้เวลา 5:30 นะคะ ก็ผ่านมา 4 ชั่วโมงแล้วนะ ผิวตอนนี้ก็คือหน้าเนี่ยมีความมันน้อยนะทุกคน มันนิดหน่อยเอง ลิปก็ยังอยู่ดีนะ นี่คือที่เติมรอบที่2นะคะ ดื่มน้ำด้วยนะ แต่ว่าก็ยังมีสีลิปติดอยู่ ทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมบนหน้านะคะ ไม่ได้แบบว่าเฟดหายไปจริงจังอะทุกคน ยังชัดอยู่
อ่ะทุกคนมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ สามทุ่มสิบหก แล้วนะคะ ก็ทดสอบมาเกือบ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ทั้งวันไม่ได้ซับความมัน ไม่ได้เติมแป้งระหว่างวันเลยนะคะ ผิวที่ได้ก็คือตั้งแต่เราเริ่มทดสอบกันเลยนะทุกคน ส่วนตัวลิเองรู้สึกว่าหน้าไม่ได้ดูมันมากนะ รู้สึกว่าเอ้ยเกือบ 8 ชั่วโมงแล้วแบบไม่ได้มันเยอะ แต่ว่าจะมีส่วนที่ตัวรองพื้นแล้วก็แป้งเนี่ยหลุดไปนะคะ ตรงหน้าผากตรงนี้เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะคะ หลุดไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าผิวมีความมันด้วยนะ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะมีเป็นคราบเหมือนกันนะ ตรงส่วนตรงนี้แถวเนี้ย ไม่ค่ะเป็นคราบแล้วก็ตรงร่องแก้มนิดนึง แต่ว่าจมูกเนี่ยหลุดไปเกือบหมดเลยนะคะ เพราะว่าผิวเรามีความมันแล้วก็วันนี้เราใส่หน้ากากด้วยนะคะ วันนี้มีเดินไปข้างนอกไปซื้อของมาเดินตลาดด้วยค่ะ มันก็จะมีแบบอากาศก็คือแบบเจอแดดบ้างแต่ว่าเหงื่อดิไม่ออกนะ แต่ผิวมันก็จะมีความมันอย่างที่ทุกคนเห็นกัน ในเรื่องของโทนสีอะไรเงี้ยก็คือยังให้ความผ่องอยู่นะคะ คือหน้าดิกไม่ดูเข้มขึ้นเลยในระหว่างวัน แต่ว่าก็จะมีส่วนที่หลุดไปที่ทุกคนเห็นกัน ส่วนข้างแก้มเนี่ยตัวรองพื้นก็ยังปกปิดพวกรอยสิวรอยดำดิกได้อยู่นะคะ ไม่ได้หายไปจนหมดนะเนี่ยยังอยู่โอเคติดทนอยู่โอเคเลย สีตาวันนี้เนี่ยที่ใช้เป็นบลัชออนของ 4u2 นะคะ ก็จะเป็นตัวเนื้อโมจิเบอร์ 02 แล้วก็ตัวเนื้อ shimmer เบอร์ 07 ก็ให้ดูก็คือสียังคงชัดเจนนะ ทั้ง2เนื้อเลยนะคะดิรู้สึกว่าดูไม่ได้แบบจางลงไปเท่าไหร่อะทุกคนคือยังคงเห็นสีชัดเจนอะคือมันหลุดไปแบบไม่เยอะอะเนี่ยสียังคงโอเคเลยชัดเจนแล้วก็ไม่ตกร่องชั้นพับตาด้วยนะคะ เห็นไหม มาร์กมานิดนึงก็คือดิก็เป็นคนเปลือกตาไม่ได้มันมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใช้กับแก้มเนี่ยมันอาจจะหลุดออกไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะ มาในส่วนของอายไลเนอร์เนี่ยดิใช้เป็นของ meilinda เบอร์ 05 อันนี้นะคะ ก็คือจะเห็นเลยนะคะว่าบริเวณหางที่ลิกวิงไว้เนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ทั้งสองข้างเลย คือไม่หลุดไม่ fade เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเป็นแพนด้าใต้ตา เพราะว่าวันนี้ลิกมีใช้แบบว่าเขียนทั้งอายไลเนอร์ด้านบน แล้วก็เขียนขอบตาล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าทำให้บริเวณขอบตาเรามันดูแบบเลอะเป็นแพนด้าไม่ได้ไหลเยิ้มอะไรอย่างนี้นะคะ ถือว่าติดทนอะไรโอเคเลยนะสำหรับตัวอายไลเนอร์รุ่นนี้นะคะ อันนี้คือโอเคเลย เกือบ 8 ชั่วโมงทุกคนติดทนมาก ต่อมาก็จะเป็นที่ไฮไลท์หัวตานี้นะคะ Eyeshadow Stick นะตรงนี้เลย จะเห็นนะคะว่ายังคงเห็นสีชัดเจน แต่ว่าจะมีในส่วนของตรงหัวตาตรงนี้นะที่จะหลุดไปบ้างเหมือนกัน เพราะว่าลิกมีแบบอย่างเงี้ยขยี้ตาบ้างเหมือนกันนะคะ ก็หลุดไปเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นสีอะไรแบบชัดเจนนะ บริเวณตรงขอบตาล่างนะคะ นี่ทั้งสองอันเลย นี่คือเกือบ 8 ชั่วโมงทุกคน อยู่ทนนานมากๆเลยนะสำหรับอันนี้นะคะ ของ sasi มาในส่วนของแก้มนะคะ วันนี้เนี่ยลิกใช้เป็นบลัชออนของ 4u2 เนื้อ matte เบอร์ 03 กับ 09 ผสมกันลิกรู้สึกว่าสีเขาก็มี หลุดไปเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่ลิกแต่งใหม่ๆอ่ะลิกรู้สึกว่าสีแก้มตัวเองอ่ะเข้มกว่านี้นะ นี่คือมีความแบบ fade บ้างเหมือนกัน แล้วก็จะเห็นนะคะว่าตรงนี้เห็นไหมบลัชออนมันก็มีหลุดเหมือนกัน เพราะว่าเราใส่หน้ากากด้วยนะคะเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้หายไปจนหมดนะคะ ก็ยังคงเห็นสีอะไรโอเคอยู่ นี่คือเกือบ8ชั่วโมงถือว่าติดทนนานใช้ได้เลย ตัวแป้งของ sasi อันนี้เนี่ยก็คือที่เอามาใช้เซ็ตผิวนะช่วยเรื่องการคุมมัน ส่วนตัวรู้สึกว่าเขาน่าจะมีส่วนช่วยเรื่องการคุมมันเหมือนกันแหละเพราะว่าทำให้ผิวลิกมันมีความมันช้าลงนะคะ แต่ก็ผิวบริเวณตรงแถวๆเนี้ยข้างแก้มเนี่ยยังมีความ matte อยู่ แต่ว่าตรง T-zone น่ะก็จะมีความมันเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันเป็นความมันที่ไม่ได้ดูมันเยอะ แล้วก็มีความมันช้าในระหว่างวันนะ ก็ถือว่าตัวแป้งก็มีส่วนช่วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการเบลอรูขุมขนเนี่ยลิรู้สึกว่าพอระยะเวลาผ่านไปอะค่ะ แล้วผิวเราเริ่มมีความมันอะตรงหน้าแก้มอะมันดูแบบรูขุมขนมาดูขยายขึ้นนิดนึง มันดูไม่ได้เบลอแบบเหมือนตอนที่เราทาแป้งใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เรื่องแบบผิวที่มีความเรียบเนียนเบลอรูขุมขนอะไรเงี้ยก็พกไว้เติมกันระหว่างวันก็ได้นะ เอาไว้แบบเติมแบบหลังจากที่เรามีการซับความมันแล้วก็ได้ สุดท้ายก็คือลิปของ sasi อันนี้นะคะ อันนี้คือลิปที่เติมรอบที่2ของวันนี้นะคะ หลังจากที่มีการทานข้าวไปแล้วก็เติมรอบที่2 แล้วก็เมื่อตอนเย็นลิก็มีการกินสลัดแล้วก็กินเต้าหวยไปนะคะ ก็จะมีส่วนที่หลุดไปเหมือนกันแต่ว่าหลุดไปไม่เยอะนะลิคิดว่าถ้าเกิดเรากินอาหารที่มีความมันเนี่ยก็หลุดไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดกินอาหารที่ไม่ได้มีความมันมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคงเห็นสีลิปอยู่นะคะ แล้วก็ตัวลิปรุ่นนี้เวลาที่เราดื่มน้ำนะคะ ก็จะมีเลอะติดแก้วติดหลอดได้ง่ายด้วยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวลิจะทาลิปให้ดูแล้วกันเนาะ ทาแล้วไม่ได้ทำให้ปากของลิปเนี่ยมันดูแห้งเป็นแผ่นๆนะทุกคน คือเขาให้ความชุ่มชื้นได้แบบโอเคมากๆเลย ชอบเนื้อลิปนะ คือเนื้อมันมีความแบบวาวๆ แต่ว่าดูไม่ได้ทำให้ปากเรามันหนึบหนับหรือว่าเหนียวอะเนี่ย สบายปากมากๆเลยนะคะ เนื้อดีมากอยากให้ลองนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เมื่อกี้เราก็ถือว่าเป็นการสรุปไปเลยแล้วกันเนาะว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลิขอซับความมันให้ดูด้วยนะคะว่า มีความมันประมาณไหนนะคะ นี่คือการซับมันครั้งแรกเลย นี่คือซับมันครั้งแรกนะคะ เกือบ8ชั่วโมง ถือว่ามีวงความมันที่แบบยังไม่เต็มแผ่นนะทุกคนเนี่ยเท่านี้เอง แล้วก็มีคราบของรองพื้นติดมาบ้างนะคะ นิดหน่อย เมื่อกี้เราซับความมันแล้วนะคะ จะลองเติมแป้งฝุ่นให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หลังจากที่ลงแป้งฝุ่นแล้วนะคะ ผิวก็จะดูแมทขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดูมีความเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าแก้มเนี่ย รูขุมขนเนี่ยดูเบลอเหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ย กลับมาดูแบบเนียนดูเบลอเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากสภาพผิวของลิกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะ ขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาแกะลองทั้งของที่ลิกซื้อมา แล้วก็ของที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ชิ้นไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้เนาะ ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะมีทดสอบกันกันน้ำให้ดูท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็ตามมาดูกันได้เลยครับ
ตัวรองพื้นแป้งแล้วก็ตัวบลัชออนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำนะ ก็จะเห็นนะคะว่ามันก็จะหลุดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนน้ำนะ ก็จะมีที่เห็นอยู่ชัดๆเลยคืออายไลเนอร์ของเมลินดานะคะ ยังคงติดทนอยู่นะ ไม่ไหลเป็นแพนด้าด้วย โอ้ไม่ไหลเลย แล้วก็ตรงหัวตานี่จะเป็นของ sasi นะคะ เนี่ย โดนน้ำก็ยังคงอยู่นะ ยังเห็นสีอยู่ ลิปก็มีหลุดเหมือนกันนิดหน่อย ประมาณนี้